โหครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ได้ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ อาจารย์ได้ยิน
อ๋อพอดีรถเสียงดังหน่อย
อ๋อ จะไปทำงานเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ สะดวกคุยไหม ถ้าไม่สะดวกคุยเดี๋ยวนนทิยาบรรย
สะดวกสะดวกครับสะดวกครับ
<laughs> กลัวไม่สะดวกเดี๋ยวบรรยายเอาของที่ของเก่าที่อาจารย์ลง
อ๋อสะดวกครับสะดวกครับครับ
ขอโทษมากๆนะคะ อาจารย์ที่ไปลงผิด
ไม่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 เป็นไรครับ
ลงเป็น
ครับ
ชื่อ ปกคลิปเป็นของอาจารย์แต่แนวทางเป็นของแม่สาย วันนั้นก็ลงลบคลิปไป โอ้ยไม่ได้เข้าไปดูในคอมเมนต์เลย
อ๋อไม่เป็นไรครับครับ
อ่านนทิยาพร้อมแล้วค่ะอาจารย์
วิ่งแปดบนครับ
วิ่งแปดบน
รองเก้าครับ
ลองเก้า
อ่าตัวเน้นนะ สามแปดเก้า
สาม แปดเก้า
แล้วก็สองแปดเก้าครับ
สองแปดเก้า
แล้วก็หนึ่งแปดเก้าครับ
หนึ่งแปดเก้า
ครับแล้วก็ตัวตัวกันก็มีห้าแปดเก้า
เดี๋ยวนะคะ ห้าแปดเก้า
หนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเก้าครับ
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดสามแปด
เจ็ดสามแปด
แล้วก็สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
ครับแต่ถ้าใครชอบสองตัวก็ให้เน้นแปดเก้าตัวเดียวเลยครับ
สองตัว สองตัวบนนี้แปดเก้าหางเดียว
ครับครับ
ต่อไปข้างล่างใช่ไหมคะอาจารย์
ข้างล่างนะครับ ครับวิ่งหนึ่งครับ
ข้างล่าง วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งครับ
ค่ะวิ่งหนึ่งล่างค่ะ
รองเจ็ดครับ
ลองเจ็ด
ครับตัวตัวเน้นหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เก้าหนึ่งครับ
เก้าหนึ่ง
ครับตัวตัวกันเก้าสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
เก้าเจ็ดครับ
เก้าเจ็ด
ครับ
อันนี้ตัวกันตัวเน้นจะมีสามคู่ ข้างบนมีคู่เดียว ใช่ไหมคะอาจารย์มีแค่นี้เนาะ สรุปแนวทางของเซียนฝั่งธนงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด ข้างบนวิ่ง แปด กับ เก้า เน้นที่เลข เก้า เอ้ยเน้นที่เลข แปด เน้นเลข แปด บน จับคู่ สาม ตัวบน สามแปดเก้า สองแปดเก้า หนึ่งแปดเก้า สองตัว แปดเก้า แล้วก็ตัวรอง สามแปดเก้า หนึ่งแปดเจ็ด เจ็ดแปดเก้า เจ็ดสามแปด แล้วก็ สามเจ็ดศูนย์ ตรงกันไหมคะอาจารย์
มีมีสองแปดเจ็ดด้วยนะครับ
สองแปดเจ็ด อ๋อสองแปดเจ็ด เดี๋ยวนะคะ สองแปดเจ็ด สองแปดเจ็ดข้างบน แต่ไม่ได้เน้นเนาะ
ครับ
สองแปดเจ็ดข้างล่างข้างล่างให้วิ่งหนึ่งกับเจ็ดเน้นที่เลขหนึ่งจับคู่หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด
ครับ
แปดเจ็ดเก้าเจ็ดตัวเน้นคือหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งข้างบนนี้ สองตัวมีหางเดียวคือแปดเก้า ข้างล่างนี้เน้นสามคู่หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งตรงกันไหมคะอาจารย์
ครับ ตรงครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอให้
ครับ
เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะพอมีพี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินนะนะคะเสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับเซียนฝั่งธนนะคะความเป็นจริงนนทิยาลงไป อ่าเพิ่นให้มาสองมือแล้วนะคะลงไปพิษนะคะ อ่าเป็นปกคลิปเป็นเซียนฝั่งธนแต่เนื้อหา ตัวเลขเป็นของแม่สายนะคะนนทิยาหลงลบคลิปเพิ่นไปขอโทษขออภัยหลายๆนะคะสำหรับมื้อนี้เพิ่นก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะ แยกบนแยกล่างนะคะข้างบนเลขสองตัวมันจะมีแค่คู่เดียวนะคะแล้วข้างล่างนี่ก็จะมีอยู่สาม สาม สามคู่นะคะที่เน้นนอกนั้นก็บ่ได้เน้นตัวกันนะคะ นนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะแนวทางของเซียนฝั่งธนงวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกเจ็ดข้างบนนี้ให้วิ่งแปดกับเก้าเน้นที่เลขแปดนะคะจับคู่ให้สามแปดเก้า สองแปดเก้า หนึ่งแปดเก้านะคะ อ่าห้าแปดเก้า หนึ่งแปดเจ็ด เจ็ดแปดเก้า เจ็ดสามแปด สามเจ็ดศูนย์ สองแปดเจ็ดนะคะเน้นเลขสองตัวนี้เน้นแปดเก้าหางเดียวนะคะ เลขสามตัวก็เน้นสามแปดเก้า สองแปดเก้า หนึ่งแปดเก้านะคะสำหรับข้างล่างผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายนะคะให้หนึ่งกับเจ็ดเน้นที่เลขหนึ่งจับคู่ตัวเน้นคือหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่งนะคะ ตัวกันก็จะมีสี่หนึ่ง ศูนย์เจ็ด แปดเจ็ด เก้าเจ็ดนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะการพลาดการลืมนนทิยาเป็นสื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะ ใกล้เคียงนะคะ เพราะว่าเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของเซียนฝั่งธนนะคะ ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณของเซียนฝั่งธนนะคะ แนวทางของเพิ่นนี่แยกบนแยกล่างนะคะ เลขเพิ่นจะเน้นเลขสามตัวนะคะ เน้นเน้นเลขสามตัวบนนะคะ เลขสามตัวบนจะให้หลายคู่ แต่ว่าเลขสองตัวบนจะเน้นมากแค่คู่เดียวให้แค่คู่เดียวนะคะสำหรับเลขข้างล่างนะคะ เลขข้างล่างนี่เพิ่นก็เน้นมากแค่สามคู่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่บ่หลายนะคะนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียนฝั่งธนงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ